สว่างแป๊บเดียว ข้างหน้าหนูมืดแล้ว โอ้ ท้องฟ้า สว่างครึ่งมืดครึ่ง ข้างหน้าฝนตกแล้วค่ะทุกคน ถ่ายเมื่อกี้ยังท้องฟ้าสว่างไสวเลยนะคะ ตอนนี้เขียวมืดเลย โอ้ ตกแล้วฟ้าหย่อนแล้วทางนั้น ไม่รอดนะคะ วิ่งหาฝนนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้เดินทางไปนครปฐม โอ้ย วิ่งหาฝนจริงๆด้วย เมื่อกี้ถ่ายอยู่บนทางด่วนท้องฟ้าสว่างนะคะทุกคน พุทธมนต์สายสี่ โอ้ย สุดยอด ข้างหน้ามืดจริงๆค่ะทุกคน ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะคะ แบ่งเขตนิดเดียว ทางโน้นเขียวมืด ตอนนี้เราวิ่งหาฝนนะคะทุกคนดูท้องฟ้านะคะ ไม่มีสีขาวแล้ว มืดไปหมดนะคะทุกคน สุดยอดท้องฟ้า เก็บภาพให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ